เมื่อวานมีนัดกับน้องลูกค้าใหม่ ตอนคุยกันทาง ดี เอ็ม แล้วสรุปกันลูกค้าก็โอนมัดจำจองคิวมา วันนัดตอนบ่ายโมง ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นวันหยุดรถไม่ติด เลยไลน์ไปถามว่าจะขอขับขยับนัดไปครึ่งอชม เป็น สิบสี่จุดสามศูนย์ ได้ไหม เพราะผมมีงานกินข้าวตอนเย็นหกโมง เวลาจะพอดีพอดี คือถ้าลกไม่ติดก็จะขอขยับ ถ้าติดอะไรก็ตามเดิม แต่ลกดูซีเรียส ผมเลยกดดันนิดนึง เธอมาบอกทีหลังว่าเคยเจอหมอนวดท่านหนึ่งนชม แล้วเธอต้องไปรอเลยกังวลเรื่องนี้ ตอนแรกก็คิดว่าถ้าลกจะยกเลิกก็จะคืนมัดจำให้ดีกว่า ผมไม่ได้โกรธอะไรใดๆ แต่แค่กลัวไปแล้วบรรยากาศอึดอัด แต่พอลกบอกออกมาแล้ว ให้ผมมาตามเดิม ผมก็เลยขับออกไปก่อน เพราะต้องรับผิดชอบคำพูด แต่พอเจอกัน ลกก็ไม่ได้ยกเลิก จริงๆ เธอเคยบอกว่านวดมาหลายงะ และผมเป็นคนเดียวที่ดูลึกลับสุด ไม่ได้ส่งรูปก็ยังย้ำก่อนว่าถ้าเจอแล้วไม่ถูกใจ ยกเลิกนัดได้แน่ๆใช่ไหม ผมก็ย้ำยืนคำเดิม จริงๆ เป็นคนคำไหนคำนั้นเสมอครับ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ห้าห้าห้า เจอกันลกไม่ได้ยกเลิก พอคุยต่อหน้ากันบรรยากาศก็ดีขึ้น ก็เลยขับรอๆ แต่ผมก็ไม่ได้คุยเล่นเยอะมากเท่าไหร่ เพราะยังกลัวพูดไม่ถูกใจ ตอนมาส่งลกยังบอกผมไม่ตรงปก ตรงส่วนผู้น้อย ห้าร้อยห้าสิบห้า แต่บรรยากาศโดยรวมก็ไปในทางที่ดี พอแยกกันน้องถึงบ้านก็ส่งข้อความนี้มาครับ แถมยังมี request บางอย่างเพิ่มในครั้งหน้าด้วย วันนั้นเราไปกันที่ วี Resort บางนะครับ ห้องราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้าทับสาม ชั่วโมง ปลอส่งให้น้องลกอ่านก่อนแล้วนะครับ น้องบอกลงได้